สวัสดีครับคุณบิว
สวัสดีค่ะคุณบอย
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เราจะมาดู
คาดมือเสือบ้านดอนบมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
มีอะไรบ้างคะคุณบอย
งั้นเรามาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับ ชิ้นแรกค้อนนะครับผมใช้ตอกใช้ตีนะครับผมเพื่อยึดไม้ไผ่นะครับให้อยู่ติดกันและก็ทนนานนั่นเองนะครับ
และอย่างที่สองล่ะคะ
อย่างที่สองนะครับคือกรรไกรตัดหมากนะครับกรรไกรตัดหมากใช้ตัดไม้ไผ่ให้มีรูปทรงที่สวยงามนะครับ
จะได้ตัดเป็นมือเสือใช่ไหมคะคุณบอย
ใช่แล้ว ชิ้นสุดท้ายคืออะไรครับคุณบิว
คือเลื่อยค่ะ ใช้เลื่อยไม้ไผ่นะคะ จากที่เป็นลำสูงๆใช่ไหมคะคุณบอย เราก็จะมาตัดให้ได้ขนาดของเราพอดีค่ะ
เอ๊ะเรามีเลื่อยมาอะไรอีก
เราทำหลายคนค่ะ เราทำช่วยกันค่ะ
ช่วยกันเลยต้อง
มีหลายอันไงคะคุณบอย
โอเค
ต่อไปเป็นอะไรคะคุณบอย
ต่อไปอะไรนะ มาแล้วต่อไปคือตะปูนั่นเองนะครับตะปูนะครับ ช่วยยึดติดนะครับของไม้ไผ่นะครับของคาดนะครับให้อยู่ติดกันนะครับ อย่างทนนานนะจ๊ะ
ต่อไปเป็นมีดนะคะ ใช้คู่กับเลื่อย ใช้คู่กับเลื่อยไงคะคุณบอย ใช้ตัดไม้ไผ่ไงคะ ใช้ถางป่าก็ได้นะคะ ใช่ค่ะ ใช้แล้วก็ใช้เหลาในขั้นตอนต่อไปที่เราจะพูดถึงกันตอนนี้เลยค่ะ
พูดได้ว่ามีดเนี่ยสารพัดประโยชน์มากเลยใช่ไหมครับคุณบิว
ใช่ค่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะ
เป็นสิวนะครับ
ต่อมาเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ เริ่มจากผ่าไม้ไผ่ให้เป็นซี่เล็กๆนะคะ ซี่ประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ
ประมาณ 5-6 ซี่นะครับ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็เหลาไม้ไผ่ให้บางลงนะคะค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เราจะเหลาเนื้อไม้ออกให้เว้านะคะ เพื่อจะได้นำมาเรียงเป็นมือเสือไงคะคุณบอย
ดังภาพเลยใช่ไหมครับคุณบิว
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราจะมาศึกษามาดูอะไรกันครับคุณบิว
นี่ไงคะผลสำเร็จออกมาเราเสร็จครึ่งทางแล้วนะคะ คุณบอย
ใช่ไหมสวยมากเลย นี่ใกล้จะเสร็จหรือยังครับ
ยังค่ะ เราต้องนำไปเผาไฟก่อนนะคะ ประมาณ 1-2 นาทีค่ะ แล้วจากนั้นเราก็มาดัดให้งอนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ก็จะใช้ตอกมัดข้าวนะคะ มัดไว้นะคะ
ตอกมัดข้าวซึ่งทำมาจากไม้ไผ่ที่เรา
ใช่ค่ะ
เหลือใช้ใช่ไหม
แล้วก็เศษไม้ไผ่นะคะ เรายังใช้สุมไฟเพื่อที่จะเผาไม้กวาดด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ถือว่าไม้ไผ่เนี่ยสารพัดประโยชน์มากเลยทีเดียว
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะตามภาพเลยนะคะดัดให้งอค่ะ
ผมก็นึกว่าจะหล่อไว้เป็นไม้เรียวไว้ตีเด็กอย่างเดียวอ๋อ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้อาจารย์ใจดีค่ะคุณบอยค่ะหลังจากนั้นเราก็จะนำมาเผาไฟนะคะประมาณ5-6เลย5-6 นาทีเลยนะคะคุณบอย
อ๋อ แสดงว่าต้องให้เวลาพิถีพิถันกับจุดตรงนี้มาก
ใช่ค่ะแดดก็ร้อนด้วยนะคะคุณบอย
อ๋อ อื
ขายถูกด้วยนะคะแค่อันละ20
ม
บาท
อ๋อ อย่างนี้ไม่สนับสนุนก็คงไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าเป็นฝีมือของชาวบ้านเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ
แล้วก็ใช้ทรัพยากรที่มีให้คุ้มค่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เสร็จจากหน้านาก็ทำได้นะคะคุณบอย
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่เผาไฟประมาณ5-6 นาทีนะคะเพื่อให้ไม้ไผ่มันอ่อนตัวนะคะ
จะดัดง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ขั้นตอนนี้บอกได้เลยว่าจากที่เราไปสำรวจใช่ไหมเนี่ยมีบรรยากาศพวกเราไปสำรวจกันด้วยไปศึกษาวิธีการทำด้วยสนุกมากใช่ไหมครับคุณตาเป็นไงบ้างครับ
เป็นกันเองมากๆเลยนะคะนี่ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่เราลนไฟแล้วนะคะแดดก็ร้อนด้วยนะคะคุณบอยแล้วก็เปลวไฟอีกต่างหาก่ค่ะ
อืมใช
นี่ค่ะหลังจาก
นี่ก็จะเป็นวิธีการทำนะครับที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ใช่ค่ะหลังจากที่เผาไฟใช่ไหมคะแล้วก็จะรอให้เย็นโดยที่คุณตาบอกว่าถ้าจะตัดได้นะคะคือต้องต่อขยับได้ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดหมากนะคะตัดเรียงกัน
ครับ อืมครับ
แล้วก็จะเสร็จสม
ดังภา ดังภาพที่ผ่านมาอ่า
ใช่ค่ะเสร็จสมบูรณ์ดังภาพเลยนะคะขายแค่อันละ20 บาทถูกมากเลยค่ะคุณบอย
ละ 20 บาทถูกมาก
ห้ามต่อนะคะนี่ถูกสุดๆแล้วนะคะนี่
ไม่ต่อแล้ว ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นจริงๆนะครับของ ชาวบ้านนะ
ค่ะ นี่ค่ะคุณตากดไลค์ด้วยนะคะคุณบอย
ใช่ไหม
คุณตารู้จักด้วยนะคะกดไลค์ ไฮเทคค่ะ
ต่อไปคลิปเราก็จะได้ลงสู่ YouTube แล้วใช่ไหมยังไงก็
ใช่ค่ะ
ฝากคุณผู้ชมช่วยเม้นเป็นกำลังใจให้ด้วยช่วยฝากแชร์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณ
คุณตาเสรีปณโสนะคะที่ให้ข้อมูลดีๆกับพวกเรานะคะ
ที่ อืม อืม แล้วก็สถานที่ดีๆนะครับผมรวมทั้งน้ำดื่มที่นู่นอร่อยมากจริงๆเลย ใช่เย็นมากเย็นใจจริง
ขอบคุณค่ะ1 2 3 4
ๆขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ